อ่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันนี้แล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับพามาชมบรรยากาศนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ การเตรียมรถนะครับส่งมอบนะครับรถ แมสซี่ย์ เฟอร์กูสัน MF สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับพ่อพี่น้องนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็ราคา ล้านกว่าบาทครับล้านกลางๆนะครับล้านกลางๆนะครับตัวรถเปล่ากับหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้เห็นคลิปลงไปนะครับก่อนหน้านี้ผมได้เห็นคลิปลงไปแล้วก็ อ่าแจ้งราคาไปนะครับนะก็มีซุ่มเขียนคีย์บอร์ดแล้วครับพ่อพี่น้อง มาว่าว่าโอ้ไผชีซัวซื้อรถคันละเป็นล้านซื้อ เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า บางคนก็ว่าคัน มีเงินสองล้าน เอาไปเล่นไฮโลเพิ่นว่าอ่าเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนว่ารถมันแพงบ่ได้ผู้ใดก็บ่อยากซื้อดอกเพิ่นว่า อืมบางคนก็เว้าฮอดว่าเออผมลงขายนี่มึงบ่ได้ขายดอกเพิ่นว่าซั่นเด้อ่าซุ่ม อยู่ในกะลาทั้งหลายอ่ากบอยู่ในกะลาบ่ฮู้จักว่าโลกเขาไปฮอดไสแล้วอ่าเว้าเกียนคีย์บอร์ดนะครับมื้อนี้ก็เลยลงให้เบิ่งลงให้เกียนคีย์บอร์ดเบิ่งนะครับว่า ก็มีผู้ซื้ออยู่ดอกครูบาเอ้ยนะครับผู้เขาฮู้จักเทคโนโลยีผู้เขาฮู้จักการใช้งาน ผู้เขาฮู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะครับก็มีอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่า มีแต่เกียนคีย์บอร์ดคือซุ่มสูเบิดมือเบิดเว้นนะครับอ่ะต้องขออภัยนะครับขึ้นจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องขึ้นจักหน่อยเช้านี้นะครับ ซุ่มเกียนคีย์บอร์ดมันก็ว่าเว้าให้ผมหลายโพดนะก็เลยตอบโต้จักหน่อยนะครับสนุกสนานเพราะเป็นสีสันอ่ะขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องนะ มาเบิ่งกันนะครับตัวนี้นะครับ แมสซี่ย์ เฟอร์กูสันนะครับ MF สี่เจ็ดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบห้า แรงม้าครับพ่อแม่พี่น้อง สี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะครับ อ่าสิบสอง เกียร์เดินหน้าสิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับคานหน้าคาราโร่นะครับ ต้นตำรับเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แมสซี่ไถเบาเข้าลึกนะครับตัวนี้นะครับตัวรถเปล่าหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ จับคู่กับอุปกรณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ผานพุกเบิกผานพ่วน เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกมันโรตารี่ไง power harrow อ่าเครื่องอัดฟางหรืออย่างก็ตามนะครับใช้ได้เบิดแหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าว่าจะซื้อไปเขามีประโยชน์มีหม่องใส่นะครับอ่านะครับ ตัวนี้แปดสิบห้าแรงมาครับ เหลี่ยมมาเมาเลยพ่อแม่พี่น้องเตรียมส่งมานี่แหละครับช่วงบ่ายๆก็สิส่งเพิ่นนะครับถ้าผลไฟแนนซ์อยู่นะครับเตรียมรถไปก่อนนะครับ หวังว่าสิมานแหละครับมื้อนี้อ่าหวังว่าสิมานแหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทีมงานก็กำลังใส่หางอยู่นะครับกำลังใส่ผานเตรียมไว้ลอกเลขไล่แต่ว่าสร้างตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยแล้วก็คัดล่อร่างเรียบร้อยรอส่งมอบ นะมาเบิ่งชุดยกหลังมาเบิ่งชุดยกหลัง ชุดยกหลังนะครับอ่าขนาดใหญ่ครับพ่อพี่น้องยกน้ำหนักได้สามตันครับยกน้ำหนักได้สามตัน นี่กำลังใส่ผานอยู่นะครับ อ่า ชุดยกแบบใหม่นะครับระบบไฮดรอลิกอยู่ด้านนอกกลไกสมองอยู่ด้านนอกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จับกูกับผานหาของ เค เค ครับสองหกห้านะครับยี่สิบหกนิ้วห้าจานนะครับของ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งนะครับ งานกำลังใส่หาง เตรียมนะครับเตรียมส่งมอบ อ่า งามงามสีแดงงามงามแจ่มแจ่มนะครับ อ่า อืม ยกหางนะครับ แอคโก้ Power นะครับสี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี คลัตช์นิ่มๆครับพ่อแม่พี่น้องรุ่นนี้นะครับเป็นคลัตช์ออกแบบใหม่นะครับคลัตช์นิ่มมาก คานหนาคาราโลนะครับมีเฟืองจักรวาลมีดุมอยู่นี่ ดุมเฟืองจักรวาลอยู่นี่นะครับยางเทเลบ็อกบ่มียางในครับยางเรเดียนแบบใหม่ บ่มียางในนะครับ อ่ามีความยืดหยุ่นของหน้ายางดีนะครับเห็นบ่ครับมันเบิ่งทรงคือเป็ดๆจังหน่อยยางก็สิเป็ดๆแต่ว่ามันบ่แม่นยางบวมเด้อพ่อแม่พี่น้องมันเป็นยางที่ว่า ลักษณะโครงสร้างของยางมันเป็นจังซี่อ่าให้มีความยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นเวลาเขาลงพื้น พื้นแปลงหน้าเขาเนาะแปลงให้แปลงหน้าเขาบ่เรียบคือถนนเด้มันก็ต้องเปดไปตาม หน้างานสามารถยืดหยุ่นได้ อ่า ครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ MF สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับไถเบาเข้าลึกครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่นกำลังใส่หางอยู่ บรรยากาศยามเศร้าๆครับพ่อแม่น้องนะครับเตรียมรถส่งมอบนะครับคาดว่าสิได้ส่งช่วงบ่ายนี่ละ หวังว่าสิหมานนะครับอ่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพ่อแม่น้องนะครับเฮ็ดมาให้เบิ่งนะครับว่าขายจริงส่งจริงนะครับ ตอบเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับที่มาโจมตีว่ามีแต่เว้านะครับมีแต่เว้าซุ่มมีแต่เว้านะครับอ่าบ่ฮู้จักหยังนะครับซุ่มบ่บ่กะละนะครับ ว่าอ่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับสนใจนะครับรถไถนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆหลากหลายนะครับอย่างตัวนี้ก็ซอยดาวอยู่เก้าหมื่นครับตัวสี่เจ็ดศูนย์แปดเนี่ยโปรโมชั่นซอยดาวอยู่เก้าหมื่น นะครับสามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับพ่อแม่พี่น้อง ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ สามารถมาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับในโซนกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมมุกดาหารอุดรธานีบางส่วนนะครับ ยโสธรอำนาจเจริญนะครับติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับเมื่อวานนี่ก็ไปจองลูกค้าอยู่ยโสมาคันหนึ่งนะครับเพิ่นก็จองตัวร้อยแรงไปนะครับ โอนมัดจำมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จเทสัญญา อาทิตย์บางยากับทั้งสกลก็จองเจ็ดสิบสองแรงอีกสองคันนะครับ จองไปแล้วนะครับเราทำสัญญาด้วยกันครับ กะ นะครับมาให้เบิ่งกันนะครับมาตอบโต้เกียนคีย์บอร์ดจักหน่อยครับพี่น้องว่า รถมันก็ขายได้ผู้บานะครับเนาะอ่าผู้เขาหูจักผู้เขา อยู่ในวงการเขาก็ใช้ประโยชน์เป็น เนาะครับเนาะอ่า อ่า ก็สามารถไปต่อยอด ธุรกิจต่อยอด การทำงานของเขาได้หลายนะครับ อ่า กำลังใส่หางครับ ได้แล้วบ่ คือสิได้แล้วละเบิ่งทรง เหลือนิดนึงเหลือนิดนึงหูมันยังฟิตอยู่ว่าซั่น เข้ายากจักหน่อย ของใหม่แกะกล่อง อ่า หูมันยังบ่ตรงครับ มันหนักครับหางมันใหญ่หางมันหนักมันโยกเข้ายากจักหน่อย ล็อกมันยังบ่ได้ ครับ ครับแขนกลางใส่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสัน MF สี่เจ็ดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบห้า แรงม้าครับ ไถเบาเข้าลึกนะครับอ่า สี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์ AGCO Power พร้อมเทอร์โบคานหน้าคาราโลเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัตินะครับ เบรกสี่ล้ออัตโนมัตินะครับเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าเดินหลังได้เลยสะดวกสบาย ห้องโดยสารกว้างครับหน้าจอดิจิตอล นะครับ พร้อมติดตั้งกรองอากาศแบบเปียกไปนะครับยางเทอร์โบบอกนะครับน้ำหนักยกหางไฮดรอลิกได้สามตัน นะครับยกหางได้สามตันอ่ะได้แล้วครับบัดที่นี่ บันไดขึ้นลงมีสองข้างครับพ่อแม่น้องนะมีสองข้าง ได้ละ อ่า เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่ะเตรียมส่งมอบพ่อแม่พี่น้องนะครับในช่วงบ่ายกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เฮ็ดมาเล่นๆมาให้ชมกันซื้อครับพ่อแม่พี่น้องนะตอบโต้เขียนคีย์บอร์ดกันซื้อ นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกครับขอบคุณหลายๆ